สบู่ล้างหน้า Lachule ที่ตอนนี้เขามีอยู่ สาม แบบ Nano Whitening Soap จี พี โฟร์ จี ขนาดปกติ หกสิบ กรัม ตัวนี้ก็จะเป็น Pico Whitening Soap จี พี โฟร์ จี เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวนี้กันด้วยนะ แล้วก็คนนี้น้องใหม่ล่าสุด คือ Nano Whitening Soap จี พี โฟร์ จี ขนาดเล็ก สามสิบ กรัม พกพาสะดวกนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยก็คือนี่ Nano Whitening Soap จี พี โฟร์ จี นะคะ ซึ่งเริ่มแรกเดิมทีเขาจะมีอยู่ไซส์เดียวก็คือไซส์นี้นะคะ จะมาให้ฟังว่าบางคนถึงกับเรียกนางว่าสบู่พันล้านเลยนะเธอ เพราะว่าเขาขายมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ล่าสุดเขาก็ออกไซส์เล็กมาให้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากทดลองว่าอยากได้ขนาดพกพาสำหรับเดินทางด้วยค่ะ แล้วกล่องเล็กเขาก็ยังมีแถมตะข่ายทำฟองโฟมให้เหมือนกล่องใหญ่เลยนะ ซึ่งในราคาที่เลิศมาก ตัวนี้ลดเหลือ สามร้อย บาท ส่วนตัวเนี้ยลดเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทอะทุกคน มาพูดถึงสิ่งที่เตยชอบเกี่ยวกับสบู่ Nano Whitening Soap ตัวนี้กันดีกว่าค่ะ คือเขาว่าล้างหน้าได้สะอาดจริงๆนะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่มีรอยสิว ช่วงเวลาที่ใช้สบู่ตัวนี้ก็จะช่วยขจัดเรื่องรอยจุดด่างดำรอยดำรอยแดงให้หายขึ้นได้เร็วด้วยอะอะมาถึงตัวนี้ Pico Whitening Soap จี พี โฟร์ จี ดูง่ายๆคือ Pico หน้ากล่องก็จะเป็นออกสีฟ้าๆสบู่ก็จะเป็นก้อนสีอมฟ้าใสๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับถุงตาข่ายตีฟองโฟมอีกเช่นเคย ตัวนี้เขาจะเน้นเรื่องหน้าเด็กช่วยเรื่องริ้วรอยหน้าเด็กกระชับ นวัตกรรม Pico เนี่ยจะช่วยย่อยสารบำรุงให้มีขนาดเล็กจิ๋วซึ่งสามารถลงสู่ชั้นผิวได้ถึงพันล้านล้านส่วนเลยทีเดียว คือทุกคนแต่อยากจะบอกว่าความเลิศของนวัตกรรม Pico เขาเคยได้รับรางวัลโนเบลถึง สี่ ปีซ้อนเลย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมที่จะช่วยพาเอาสารสกัดไม่ว่าจะเป็นนาโนโคเอนไซม์ คิว เท็น กิก้าไวไฮยาลูรอน และตัวอื่นๆ อีกเพียบเลยเนี่ย ลงเข้าไปสู่ผิวได้ลึกถึงระดับเซลล์เลยล่ะค่ะสำหรับตัว Pico Whitening Soap จี พี โฟร์ จี ตัวนี้ ราคาลดแล้วเหลือ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วิธีใช้สบู่ทั้ง สาม ตัวนี้คือเหมือนกันเลย เอามาใส่ถุงตาข่ายทำฟองโฟมแบบนี้ทำให้เปียกน้ำหลังจากนั้นก็ถูๆให้เกิดฟองโฟมขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็เอาเจ้าฟองโฟมนุ่มๆที่ได้นี่แหละค่ะ มาล้างหน้า บอกเลยว่าหน้านุ่มสะอาดกลิ่นหอม และหน้าไม่ตึงไม่ดังเอียดเหมือนสบู่ทั่วไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะสั่งซื้อในราคาพิเศษสามารถสมัครสมาชิกฟรี หรือสั่งซื้อกับสมาชิก Lachule ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ